ทุกคนคะคุณยายอายุ 90 แล้วนะทำท่ากระดานได้นี่เห็นไหมท่าโยคะก้มได้สุดด้วย คือโอ้โห
มันนี่เด้หนูกันแต่เฮาโดนๆเฮ็ดเทื่อนึงนี่
เก่งอ่ะ อ่า
มันสิเค็งอยู่นี่เด้
มันตึงใช่ไหมคะ
มันตึงจ้ามันตึงนี่
ใช่แต่คุณยายต้องค่อยๆทำทีละนิดแล้วก็ใช้ลมหายใจในการยืด
เออแต่ว่าบ่ คันยามมื้อเช้าเฮาเฮ็ดจังซี่ก่อนนี่
ใช่
ตื่นขึ้นมานี่
คุณยายขาคุณยายชูมือสองข้างขึ้นแล้วหายใจเข้าลึกๆชูมือขึ้นค่ะ หายใจเข้า <gasps> แล้วหายใจออกแล้วก็ก้มมาช้าๆหายใจออกก้มมาช้าๆอย่างนั้นถูกต้องเลย
เออ
นั่นนี้ทำแบบนี้นะคะแล้วก็หายใจปกติค่ะ โอเค
เออบัดนี้ มัน คันถ้าบ่ไปเฮ็ดแบบนี้ยายก็ไป
น่ารัก
ซอยเท้าเฮ็ดจังซี่นะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มีไหมคะเครื่องอันนั้นห้อยเท้ายืดๆมีไหมคะคุณยายมีไหมเดี๋ยวนาสั่งให้เอาไหมไว้หัดทำ
ไม่มี เฮ้ยบ่ต้องสั่งมา
อ้าวบ่ต้องบ่ต้องอีก <laughs> ของหนูเล็กอ่ะหนูเล็กอะไรนะก่อนบ่ายคลายเครียดอะค่ะเขาจะมีที่ดึงอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ล่ะอันจอตรงนี้นั่น หมอก็ให้มานั่น
อ๋อหมอให้มา
เออ
อ่า walker อ่าฮะแล้วคุณยายเดินกับ walker ได้ไหมคะ
ได้
สบายมากเลยใช่ไหม
ก็ได้นั่นละละพามานี่เขาได้ให้
อ่าเหลือแต่จะวิ่งแล้วเนาะเดินสบายมาก
เหลือวิ่งอะไรได้
ยายน่ารักมากเลยบิดคิ้วกันนะคะ
แล้วเราบ่
เสร็จแล้วครับ